สวนนงนุชพัทยาครับจัดโปรพิเศษฟรี 2 อย่างสุดคุ้มทีเดียวครับรับรองว่าเที่ยวสนุกแน่นอนแล้วก็เที่ยวได้ทั้งครอบครัวกับโปรโมชั่นยิ่งใหญ่ตลอดเดือนตุลาคมนี้ สวนนงนุชพัทยาครับจัดโปรโมชั่นยิ่งใหญ่ครับตลอดเดือนตุลาคมนี้เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนหรือว่าหลักฐานยืนยันตัวตนครับก็สามารถเข้าชมสวนนงนุชและพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณได้ฟรีโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับคือภายในเดือนตุลาคมนี้แหละตั้งแต่วันที่ 1 กระทั่งสิ้นเดือนนะครับทางด้านคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาครับบอกว่ายังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวัย เด็กที่มีความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรและผู้พิการเข้าฟรีทุกวันเลยนะครับส่วนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็เข้าฟรีแต่จะเข้าฟรีเฉพาะวันศุกร์ทุกวันศุกร์ครับส่วนผู้สูงอายุ 80 ปีขึ้นไปอันนี้เข้าฟรีตลอดทั้งปีครับนักท่องเที่ยวจะได้สนุกกับโซนไดโนเสาร์กว่า 1,700 ตัวครับขนาดนี้เท่าของจริงแล้วก็ชมสวนที่ได้รับการจัดอันดับเป็น1ใน 10 สวนที่สวยที่สุดในโลกพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่ใช้วีลแชร์ รวมถึงยังมีการแสดงนงนุชโชว์นะครับและการแสดงช้างแสนรู้ซึ่งก็แสดงวันละ 4 รอบ รวมถึงจุดไฮไลท์อย่างพีระมิดรูปปั้นพระพุทธศาสนาจากทั่วโลกก็มีครับ และพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณที่รวบรวมวัตถุมงคลล้ำค่าให้เยาวชนได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับความงดงามของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ครับสวนนงนุชพัทยายังมีบรรยากาศที่คึกคักไปด้วยคนรักกาแฟจากทั่วประเทศเลยนะครับเพราะกรมวิชาการเกษตรได้จัดงานการประกวดสุดยอดกาแฟไทยปี 2568 ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ ภายในงานก็จะมีพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่เกษตรกรผู้ชนะการประกวดโดยได้รับเกียรติจากนายอามินมะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพร้อมด้วยนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรร่วมมอบรางวัลอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเทพครับพร้อมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์กาแฟไทยและยกระดับเกษตรกรสู่ตลาดโลก มีผู้เข้าร่วมประกวดกว่า 130 รายจากทั่วประเทศ ไฮไลท์ของงานครับอยู่ที่การประมูลกาแฟคุณภาพสูง โดยกาแฟโรบัสต้าที่ได้รับคะแนนสูงสุดถูกประมูลในราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 8,200 บาทครับ ก็ทำให้มูลค่ารวมเนี่ยทะลุถึง 1,400,000 กว่าบาทเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเปิดตัวกาแฟสายพันธุ์ใหม่กวก เกอิชาครับหรือ DOA เกอิชาก็โดดเด่นทั้งกลิ่นและรสชาติพร้อมกับศักยภาพในการแข่งขันระดับโลกครับกรมวิชาการเกษตรยังเดินหน้าขับเคลื่อนการผลิตกาแฟไทยตามแนวทางเศรษฐกิจ BCG เพื่อความยั่งยืนในระยะยาวต่อนะครับ นอกจากนี้ครับนายอามิน มายูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ไปเป็นประธานเปิดงานแถลงผลงานกรมวิชาการเกษตรประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมงานวิจัยสร้างโอกาสให้ภาคเกษตรไทยอย่างยั่งยืน ภายในงานมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้บุคลากรและหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นด้านเทคโนโลยีการเกษตรพร้อมจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยที่ช่วยยกระดับคุณภาพและมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรไทย รัฐมนตรีช่วยย้ำนะครับว่ากรมวิชาการเกษตรครับก็คือคลังสมองของภาคเกษตรที่ไม่เพียงวิจัยเทคโนโลยีใหม่แต่ยังช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและแข่งขันในตลาดโลกได้ด้วย ภายในงานยังมีเวทีเสวนากรมวิชาการเกษตรในยุคสงครามการค้าเดือด ก็สะท้อนการปรับตัวของเกษตรกรไทยในเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขณะเดียวกันก็มีการนำเสนอเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะและพันธุ์พืชใหม่ที่ตอบโจทย์ตลาดอนาคต ทางด้านของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรครับคุณรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์บอกว่าการก้าวสู่ปีที่ 53 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญครับในการขับเคลื่อนเกษตรไทยด้วยเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมภายใต้แนวทางเศรษฐกิจ BCG เพื่อการผลิตที่มีคุณภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยั่งยืน